อ้าวหลบ
เฮ้ย
อ้าว
อะไรอ่ะ
โอ
โอ้้ นี่มันคือสิ่งที่ราคาขึ้นที่สุดตอนนี้
นี่ <laughs>
ค่ะ โอ้
เขาไม่เขียนด้วย
ว้าว มีเงิน
ชื่อสั้นไปหน่อยนะ
เฮ้ย
ต้องเอาชื่อจริง
อะไรใช่ปะ ใช่ งั้นก็มันขายไปศูนย์ตัวหนึ่งอ่ะ มันก็ต้องศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ แล้วก็หนึ่งเก้าเก้าห้า หายไปแท่งหนึ่ง แต่ยังไม่มีปีเกิด มันก็เลยแบบว่ามันต้องศูนย์ห้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าห้าอุ้ยขาดไปตั้งสี่
อันนี้อันนี้บอกใครอ่ะ บอกใครเป็นยังไง
เปล่าเปล่าไม่ได้บอกใคร ให้เราก็ดีใจแล้วค่ะวันนี้ขอบคุณมาก สวยมากเลย ขอบคุณครับผม
ไปแล้วเดินเข้าไปแล้ว เอาเลยเข้าไปแล้ว
มันไม่ใช่ดอกไม้ธรรมดา
มันคือดอกไม้อะไรลูก
แม่มันคือดอกดอกไม้ที่สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้
ไปสัมภาษณ์ต่อ
เป็นอย่างนั้น มัน
ต้องเอาชื่อจริง
น่ารักอ่ะ
แนน
อืม
อันนี้คือน้อง อันนี้น้องมาด้วย น่ารักมาก อันนี้ใครอ่ะหน้าคุ้นๆ
อืม
แฝดแฝด
<laughs> คู่แฝด
แฝด
ตู้แฝด แล้วก็มี
แล้วก็มี
เงิน
นี่ด้วย
อันนี้น่ารักอ่ะ น้องโกลเด้น นั่นคือหมานะคะทุกคน ไม่ใช่กระต่าย อันนี้ก็สวย อันนี้แบบทำไมรู้ว่าเราอยากได้หรอ ใครนะ แล้วลิงต้องถ่ายรูปตรงไหนก่อนไหมเฮ้ยลิงอยากถ่ายรูปกับน้องอ่ะ